สวัสดีเช้านี้นะครับกับวันที่ 10 พฤศจิกายน ซึ่งในช่วงเช้าแบบนี้ผมเองจะไม่พูดข่าวเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่ชื่อว่า PlayStation 5 ตัวรุ่นโฉมใหม่ ที่หลายสื่อก็ยกให้ว่ามันคือ PlayStation Slim กันหน่อย ก็คงจะไม่ได้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อไปก่อนนะครับ ถึงแม้เจ้าตัวเครื่อง PlayStation 5 รุ่นโฉมใหม่ตัวนี้ทาง Sony จะไม่ได้ใช้ชื่อว่า Slim ต่อท้ายก็ตาม แต่หลายๆสื่อก็มักจะใช้ชื่อนี้พ่วงท้ายไปแล้วนะครับกับ PS5 Slim ซึ่งในวันนี้ก็จะเป็นวันวางจำหน่ายวันแรกกับในประเทศกลุ่มแรก ถ้าในย่านเอเชียของเราก็ต้องยกให้เป็นประเทศบ้านเกิดของ PlayStation นั่นก็คือประเทศญี่ปุ่น ส่วนประเทศไทยเราเองก็คงจะรออีกไม่นานนะครับ ก็คงจะได้ยนโฉมหน้าตาตัวเป็นๆเครื่องเล่นเกม PlayStation 5 ตัวโฉมใหม่นี้ จนต้องอยากจะควักเงินออกจากกระเป๋าอีกได้หรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกัน และหากใครที่กำลังจะซื้อเครื่อง PS5 ในประเทศไทยของเราตอนนี้อยู่นะครับ และก็มีความมั่นใจในตัวความคิดเดิมอยู่ ว่าจะรอซื้อตัวเครื่อง PlayStation 5 ตัวรุ่น slim หน้าตาใหม่ตัวนี้ กับตัวราคาเดิมที่จะเข้ามาแทนที่ในตัวราคาของตัวอ้วน ที่จะมีราคาวางจำหน่ายอยู่ที่ 18,690 บาท ในตัวรุ่นพร้อมตัวดิสไดหากจะว่าไปเจ้าตัวเครื่อง PS5 รุ่น slim ตัวนี้นะครับ มันก็มีความแตกต่างกับตัว PS5 รุ่นเดิมอยู่พอควรนะครับ ก็อย่างเช่นตัวขนาดพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นมาอยู่ในระดับ1เทราไบต์แล้ว บริเวณแผงหน้าตัวคอนโซลก็จะปรับเป็นตัวพอร์ต USB แบบชนิด Type C ให้มาเลยทั้ง 2 พอร์ตนะครับ และตัวไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นในเรื่องของตัวขนาดและน้ำหนักที่มันเล็กและลดลงอย่างเห็นเด่นชัด และอีกจุดก็คือสามารถที่จะถอดเจ้าตัวดิสไดรฟ์หรือเจ้าตัวอ่านแผ่นเกมเนี่ยถอดเข้าถอดออกได้ หรือจะซื้อแยกต่างหากมันก็ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยว่าเพื่อนๆเกมเมอร์เหล่านี้เอง ก็ต้องมีความเข้มแข็งในทางด้านจิตใจมากเลยทีเดียว ที่ไม่ได้เผลอปันใจไปกับตัวราคาสุดเย้ายวนของตัวเครื่อง PlayStation 5 รุ่นอ้วน ที่มันได้ยกขบวนทัพออกมาลดราคากระหน่ำหันแหลกกันอยู่ในวันนี้จนถึงวันที่ 16 พฤศจิกายน และก่อนจบคลิปสั้นๆเช้านี้ ก็มาอัปเดตตัวยอดขายเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 กันหน่อยนะครับ ที่ทาง Sony ก็มีการประกาศออกมาแล้วว่าตัวยอดขายก็ได้แตะระดับ 46 ล้านเครื่อง ทั่วโลกไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ และผมก็คาดว่าสิ้นปีนี้ เป้าก็คงจะอยู่ในระดับ 50 ล้านเครื่องได้แบบสบายๆ ส่วนในเช้าวันศุกร์แบบนี้ทางผมเองก็ต้องขอแวบเตรียมรีวิวสินค้าของฝั่ง PlayStation 5 เพื่อที่จะนำมาฝากเพื่อนๆกันต่อนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ